จะตกใจในหน้าสุดของสัปดาสว่ายสบายได้สบายที่ทุกคนยังมามีคนเขาบอกผิดหอดกันอยู่บนคิดถึงกันไหมอ e e ุมิตรนี้ร่างหนาแนะ่น แต่ว่าซื้อมากขลา้าไหมมันก็เลยแบบว่าอออวเอ๊ะฮะพ่อตาเอ๊ะสวายจี <c oughs> เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ มื่อไรไปเบิ่งวะเบินไม่นคนเบินอือใส่ิญฮอ t FC เอซทุกคนลืมกันแลว้วห่ะลืมกันแล้ววะ <c oughs> อืไอคิววันฟรอเกตมี ปปเปล่อแปลอดสิ้วตาบแดดลไลน่นะอดับจิดไลป่ออินเทอร์เน็ตคือแย่มาก วันนี้คนเบิ่งจากคนเลยปิดไว้ซะเนาะพอแล้มันว่มีคนมาบุ่งมีเวลาเลยสตัดคลิปที่ถ่ายไว้ฮะ